สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาเดินชมตลาดปงทรัพย์ อยู่ในละแวกป่าพยอม หรือเมื่อก่อนที่เรียกกันว่าตลาดกูแปลกนั่นเองค่ะ แต่ตอนนี้กลายเป็นตลาดปงทรัพย์ไปแล้ว ค่ะอันนี้มีของกินเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปหาของกินกันเลยนะคะ ไปกันเลยนี่ก็คือหน้าตลาดนั่นเองค่ะวันนี้คนเยอะหน่อยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปหาของกินเข้ามาปุ๊บก็จะเป็น ร้านกล้วยทอดนะคะ มันจะมีแบบ แข็งหรือว่าแบบกรอบนั่นเอง แล้วก็จะมีแบบนิ่ม มีขนมไข่นกกระทา มีขนมปิมหรือว่าขนมรังผึ้งนั่นเองค่ะ ถ้าจะให้แนะนำร้านนี้ก็คือขนมไข่นกกระทา ต่อไปขนมบ้าบินค่ะ ขนมบ้าบินร้านนี้นะคะ ขึ้นชื่อความอร่อยก็คือจะหอมมะพร้าวอ่อนมากๆเลยของคุณป้าให้ไส้มะพร้าวอ่อนเยอะมากเลย อันนี้แกกำลังทำร้อนๆอยู่นะคะ แกวางชุดละ20แล้วก็จะมีข้าวโพดที่ว่าทอดเป็นแผ่นๆแต่ว่าไม่รู้เรียกว่าอะไร แล้วก็มีเปลือก มีมันมีปอเปี๊ยะอะไรด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นละ5 บาทนั่นเองของแก ต่อไปนี่คือร้านโปรดเลยก็คือมีไก่ มีไก่ป๊อปไก่อะไรแบบเนี้ย มีเป็นไก่ไก่เหนียว ส่วนวันนี้หนูเลือกเป็น ไก่แผ่นนั่นเองค่ะ วันนี้เลือกเป็น ผงไก่แซ่บจ้า ส่วนร้านนี้ก็จะมีปลายปีกไก่ มีไก่เป็นชุดนี่นะจ๊ะ ส่วนต่อไปเป็นร้านขนมเบื้อง มีขนมปอดควาย ถ้าเกิดว่าภาษากลางก็จะเป็นขนมถังแตกนั่นเอง <laughs> ก็คือมีชิ้นเป็นชิ้นละ5 บาทนั่นเอง มีไส้สังขยา ไส้สังขยาใบเตย สังขยาไข่ แล้วก็มีวิปครีมด้วย ต่อไป เราจะไปดูร้าน เรากินแบบว่ากินของอะไรแบบว่าหลายๆสิ่งหลายอย่างนะ แล้วก็มาดูร้านน้ำ มีหลายน้ำ มีน้ำกระเจี๊ยบเอย มีชาเย็น มีสตรอเบอรี่ สับปะรดระกำชาเขียว อันนี้เราขอเลือกเป็นน้ำสับปะรด อันนี้แก้วละ20 บาท ต่อไปเป็นร้านอันนี้ก็เรียกว่าข้าวเหนียว ข้าวเหนียวดังไหมอะรู้สึกว่า แล้วทีนี้ หอมหอมแบบว่าหอมกะทิมากเลย แล้วแกทำแบบว่าสดๆร้อนๆ คือน่ากินมากหอมมาก หากินยากยากมาก หากินยากมากเลย แต่แกก็จะขายอยู่ที่ป่าพยอมนี่แหละก็คือไม่แกจะขายทุกวันก็แล้วแต่ว่ามีตลาดใต้โดนหรือว่าตลาดอะไร ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซนนี้จะเป็นโซนผลไม้และมีข้าวแกงด้วย แต่ว่าผลไม้นี่ก็จะตามฤดูกาล ส่วนร้านนี้เป็นร้านขายยำที่ขายตั้งแต่หนูอยู่ อนุบาลจนตอนนี้ก็จะจบม.6 แล้ว มีน้ำพริกปลาร้าเอยมียำเอยมีอะไรเอยส่วนร้านนี้ก็คือร้านโปรดเหมือนกันไส้กรอกอีสานนะคะ อันนี้แกทำแบบว่าสดๆร้อนๆกันเลยหน้าเตากันเลยค่ะ ส่วนต่อไป จะเป็นขนม ขนมนี้ชิ้นละ10 บาท แต่ว่าในตลาดก็10 บาทเหมือนกัน แต่ถ้าทางตลาดก็ไม่ใช่10 บาทแล้วนะคะ ก็ต้องนับตามชิ้น อันนี้ขนมแต่ก่อนต่อไปเป็นขนมครก ขนมครกชาววังนั่นเองค่ะทำสดๆร้อนๆกันหน้าเตาเลย ดูแกเปิดเตาให้ดูด้วย นะคะหอมมากเลย อันนี้ชุดละ20เหมือนกันนะคะ อร่อยมากเลยร้านนี้ ส่วนต่อไปร้าน ข้าวเหนียวไก่ทอดร้านนี้นะคะ อร่อยมากเลย ยกนิ้วให้เลยสำหรับร้านนี้ เป็นร้านที่แบบว่า น่ากินหอมนะคะ แล้วก็ขายแบบไม่แพงด้วยมีข้าวหมกเอยอะไรเอยมีไก่ต้มน้ำปลาด้วยแหละ แต่ว่าวันนี้ก็คือหมดแล้ว ก็คือมาช้าไปนั่นเองหนังไก่อะไรก็อร่อยนะคะ ของเขาส่วนต่อไปเป็นโซนขายของสดก็คือมีปลาเอยกุ้งเอยหมึกเอยปูมีปูตัวเป็นๆด้วยค่ะ มีแบบว่าปูนาน่าสงสารแต่ว่ามันนั่นแหละแต่มันก็ต้องกินนะเพราะมันเป็นแบบนั้นมันอยู่แล้ว มีปลาเค็มปลาทูมีผักส่วนผักก็จะเป็นผักบ้านๆนะคะ อันนี้ปลาที่ชาวบ้านเขาทำกันเองก็คือปลาแดดเดียวมีหมูเอ้ยวันนี้ก็หมดแล้วแหละ จากหนึ่งตัวก็เหลือสักซีกเดียวแล้ว อันนี้เป็นไก่ต้มน้ำปลาไก่ทอดนะคะ ก็คือมันจะอยู่อีกฝั่งนึงดูแม่ค้าสับน่ากลัวมากเลยสำหรับสับไก่บนเขียง นะคะ <laughs> ก็มีผักต่างๆเนี่ยก็คือแบบว่า คนชาวบ้านอะไรเขา เอามาขายกันหรือว่ารับต่อมานะคะ รับช่วงต่อมามาขายในตลาดนี้ ในป่าพยอมน้อยมากที่ว่าผักจะแพงส่วนมากอาจจะถูกเพราะว่าชาวบ้านเขาเป็นคนปลูกเองค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไปช้าหรือว่าอะไรอ่ะมันก็จะหมดไป เนี่ยก็ผักบ้านที่เขาปลูกกันเองอะค่ะ มาขายมาอะไรแบบนั้นแหละ ก็คือมาขายในราคาถูกๆก็จะมีผักหลายๆอย่างบางทีก็ทำเป็นชุดขีด5 บาท 10 บาทอะไรประมาณนี้มีมะนาวก็คือลูกนาวลูกเนียงนั่นแหละค่ะบ้านเราก็เรียกลูกนาวลูกเนียงมีข่ามีอะไรครบหมดเลยเครื่องครัวอันนี้ลูกเนียงอันนี้ลูกเนียงเนียงอ่อนๆแจกๆเลยรู้จักคำว่าอ่อนแจกๆนั่นคืออ่อนมากอันนี้คือผัก จากทางบ้านก็คือผักกระเฉดไม่แพงเห็นไหมคะมัดละ5 บาทเองค่ะอันนี้มีผักกาดเอ้ยมีอะไรนะบัวบกมี มะเขือยาวเห็นไหม5 บาทอันนี้คือเป็นหนางเป็น อะไรนะอันนี้ก็เรียกว่า ใบบัวบกไหมใช่นั่นแหละใบบัวบก มีพริกเห็นไหมพริกอ่อนมีใบมะขามอ่อนอะไรสำหรับแกงส้มหรือว่าต้มอะไรได้หมดเลยอันนี้เป็นต้มเป็นแกงอันนี้แกงน้ำเคย น้ำเคยยอดหวายนะคะอันนี้น้ำเคยยอดหวายก็คือใส่อะไรนะกล้วยไข่ลงไปด้วยเห็นแม่ค้าบอกว่าแม่ค้าโอ้ตลกโอ้ตลกใส่กล้วยไข่กันนี่หรือว่ากินร้อยหรือว่าแกตักปักเดียวมีแกงเลียงอะไรด้วยมีต้มปลาใส่ใบอะไรแล้วไม่รู้แกบอกว่า นั่นแหละแล้วก็ร้านนี้ก็มีลูกเนียง อันนี้อ่อนอ่อนกันอันนี้นั่นแหละแกงเลียงอะไรแกตักใส่ถุงใส่ถุงละ30 30อันนี้ก็มีไก่พะโล้ต้มหมูแกงคั่วอะไรแบบนี้ค่ะ มีผัดเผ็ดหมูใส่สตอใส่ลูกเวียก็มีปลาลังเค็มปลาลังเค็มกินได้เป็นสัปดาห์นุแกว่าดูมีขาหมูน่ากินนี่แต่ว่าไม่อ่านซื้อมันแพง ต่อไปก็คือเราจะให้ชมวิวเรากลับประมาณ6:30แล้ววันนี้ ก็คือแบบว่ามันมืดก็เลยอยากจะให้ชมวิวละบ๊ายบาย